เດີ ຂາຍດີຢູ່ບໍ່ໝູນີ້ເນາະ?
ໂອ້ ຂາຍ
<laughs> ໂທ້ ຂາຍໂຕໃດເດເນາະ?
350,000 400,000 ອີງຕາມຕົວນ້ອຍຕົວໃຫຍ່.
350,000 ຕົວນ້ອຍນະບໍ່? 350,000 ສົດເລີຍເນາະ. ສະບາຍດີເດີທາງແມ່ຄ້າເດີ. ໂທ້ ຂາຍໄດ້ເດ້ປານີ້ເນາະ?
50 ຕິ
50,000. ປາຂອງເຮົາບໍ່? ປາເຊ ປາເຊເນາະ. ເອີ ວ່າສັງເກດ
ເອົາກອງ 5,000 ບໍ່? ຫຼືເອົາກອງ 10?
ກອງ 5,000 ເຈົ້າ ເອົາຜູ້ລະກອງ.
ກອງ 5,000 ບໍ່?
ໂດຍ ວຸ້ນຊື້ຊອຍ.
ເອີ
ໂດຍ ຊື້ຊອຍແມ່ເຖົ້າຄົນລະກອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັນມານັ່ງຂາຍກໍຈອດໜາວຢູ່ເນາະ. ເອົາ ມື້ນີ້ຄືອາກາດແປກໆເນາະແມ່ເນາະ. ເມື່ອວານນີ້ຄືຮ້ອນເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ. ປົກກະຕິບ່າວບຸນກໍບໍ່ໄດ້ເຫັນມາແຕ່ມາຮ້ານເພິ່ນແຕ່ລະເທື່ອ ມີແຕ່ສອບໃຫຍ່ເນາະ. ແມ່ນລະ ມາເຮົານີ້ເພິ່ນປ່ຽນແປງ. ກະສອບໜຶ່ງ 150,000 ເດ້ເນາະ. ໂຕ 750,000 ນີ້ຕ່າງກັນບໍ່?
ມັນເປັນເຂົ້າຄັດເດ້ ມັນອ່ອນ ມັນອັນນີ້ ແຕ່ວ່າໂຕນີ້ກໍພໍກິນຢູ່ ແຕ່ມັນໝົດອ່ອນນະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປີດພາບອອກມາຕອນເຊົ້າໆ ມື້ນີ້ບໍ່ມີແດດເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂຶ້ນທ້ອງຟ້າກະຄຶ້ມມືດມົວໄປດ້ວຍໝອກເນາະ. ເຊົ້າມື້ນີ້ອາກາດດີກວ່າມື້ກ່ອນໆທີ່ຜ່ານມາຂອງເມືອງເຊໂປນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ທາງບ່າວບຸນກໍໄດ້ຕື່ນມາແຕ່ເຊົ້າໆ ມາເລາະຕະຫຼາດຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງຍາມເຊົ້າເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອງເມືອງເຊໂປນ. ເພາະວ່າເປີດພາບມາແຕ່ລະເທື່ອກໍສວຍ ເຫັນແດດເຫັນຫຍັງอะເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍພາມາເລາະຕະຫຼາດຕອນເຊົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ກ່ອນອື່ນບ່າວບຸນກໍກາບທັກທາຍສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ໝູ່ເພື່ອນກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພົບພໍ້ພົບເຈີກັນອີກແລ້ວກັບຊ່ອງບ່າວບຸນສາລະວັນ ມື້ທີສາມຂອງຢູ່ເມືອງເຊໂປນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໂດຍ <laughs> ສະບາຍດີເດີແມ່ຄ້າເດີ. ຂາຍດີຢູ່ບໍ່ໝູນີ້ເນາະ?
ໂອ້ ຂາ
<laughs> โธ่ ขายโตใดดีเนาะ
350,000 400,000 อีกตามตัวน้อยตัวใหญ่
350,000 ตัวน้อยนะบ่ 350,000 นะ
แม่น
โอ้ ช่วงนี้ขายดีแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่น
เป็นเทศกาลบ่
แม่นแหละ
ใกล้เทศกาลกุดจีนเนาะ
แม่น
กุดจีนกุดหวีดพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ขายดีแหล้วหมูนี่เนาะ <laughs> เซ็ตเซ็ตเพิ่นกินไปแล้วพู้น <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายก็มีแต่คนเวียดนามเนาะ เพราะว่าเป็นเทศกาลของเพิ่น บ้านเพิ่นเนาะ กุดจีนกุดหวีด พี่น้องเอ้ย ใกล้สิเข้ามาฮอดแล้วเนาะ โดย ไป พาเลาะก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเด้อแม่ค้าเด้อ <laughs> บ่ได้ซื้อซอยดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ตามเบิ่งซื่อๆ ไปหาเลาะตลาดอีกก่อน แม่ค้าชาวขาย ขายของกินของอยู่ยามมื้อเช้าเนาะ มาเลาะผู้เดียวมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวเสียงยังบ่ตื่นเนาะ <laughs> เพราะมันยังเช้านะพี่น้อง บ่อยากรบกวนเพิ่นเนาะ บุญก็มาหาเลาะก่อนแต่เช้าเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งตอนแต่เช้าก่อนสิเข้าไปบ้านวังคูนเนาะ กะพอดีว่าบุญก็สิมาหาซื้อข้าวไว้เลยหั้นนะพี่น้องเอ้ย ก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ เป็น FC จากฝั่งไทย เพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้บ่าวบุญ สาละวันพี่น้องเอ้ย จำนวนหนึ่งเนาะ เพื่อซื้อข้าวให้สาวนางว่าซั่น ดีมุกดีใจนำเพิ่นหลายๆ พี่น้องเอ้ย สาวนางหนึ่งกระสอบว่าซั่น เมื่อวานนี้เห็นเพิ่นซื้อ 2 โลเนาะ น้อยโพดว่าซั่น บ่าวบุญก็เลยซื้อให้อีกก่อนเนาะ หนึ่งกระสอบเนาะ เพราะว่าทางผู้ใหญ่จาก FC จากฝั่งไทยพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆ เนาะ แต่ตอนนี้มาเบิ่งปลาก่อนพี่น้อง โอ้ ปลาสดๆ เลยเนาะ สบายดีเด้อทางแม่ค้าเด้อ ปลาโตขายได้เด้ปลานี่เนาะ
50 นี่ค่ะ
50 พัน ปลาคองครับบ่ ปลาเซ ปลาเซเนาะ ว่าสังเกตเซโปนเป็นปลาเซพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยเนาะ ไปแล้วสิไปกินอยู่ไสบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> โดย มาแต่เช้าเนาะแม่ค้าเนาะ มาแต่ 4 โมงพู้น <laughs> พี่น้องเอ้ย ไปหาเลาะก่อนบัดนี้เด้อ <laughs> ขอบใจเด้อแม่ค้าเด้อเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนตอนเช้าๆ ตลาดเช้าเซโปนพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปทางโซนผักก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย ตลาดตอนเช้า มื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะ เป็นมื้อดีมื้องาม มื้อโชคมื้อหมาน มื้อค้ำมื้อคูณของครอบครัวน้องตุ่น พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้ย่อเสาแล้วเด้อมื้อนี้เนาะ บ่าวบุญก็สิได้เข้าไปเช้าๆ ประมาณซื้อเครื่องซื้อของแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ สิเข้าไป ถ้าทางบ่าวเชียงเพิ่นออกมาก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวบุญก็เลยสิไปหาซื้อข้าวถ้าเนาะ ซื้อข้าวสารถ้าตลาด
ขิงน้อยมือไว้โดนก็ได้
ขิง
เออ ขิงไห้ได้
อ๋อ ขิงไห้
กอง 5,000 ก็มี กอง 10,000 ก็มี
กอง 5,000 กอง 10,000 ก็มีเนาะ โอ้ย บัดบ่าวบุญยังบ่ได้เมือมื้อนี้ซ้ำบาดนี้
มือไว้อยู่รถหันเลย
ฮะ
มันบ่ได้แห้งบ่ได้เน่า
บ่ มาปลูกก็ได้บ่นี่
โอ้ มันแก่เออ ก็ได้
เออ
มีกอง 5,000 เลย เออ เป็นถุง ถุง 10
บ่ เอาซะ ซื้อซอยจักกองหนึ่ง อันนั้นแม่เฒ่าแม่นบ่ แม่เฒ่าเอากองหนึ่งเด้อ
เออ เอากอง 5,000 บ่ หรือเอากอง 10
กอง 5,000 เจ้า เอาผู้ละกอง
กอง 5,000 บ่
โดย วุ้นซื้อซอย
เออ
โดย ซื้อซอยแม่เฒ่าคนละกองพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมานั่งขายก็จอดหนาวอยู่เนาะ เอา มื้อนี้คืออากาศแปลกๆ เนาะแม่เนาะ เมื่อวานนี่คือ
เย็นๆ ได้มื้อนี้ได้
เมื่อวานนี่คือฮ้อนเนาะ
เออ
มื้อนี้ว่า
นี่เป็นมืดครึบอยู่
มืดครึบอยู่มื้อนี้ โอ้ย แม่นเพิ่นเฮ็ดอากาศดี ย่อเสาขึ้นเฮือน ย่อเสาน้องเฮือนน้องตุ่นบ่พี่น้องเอ้ย
จักแล้ว ฝนจะตกมาได้
โอ้ย ใบน้อยบ่มีซ้ำจัก มีอยู่ 5,000 เนาะเจ้า เอา
ใจเด้อลูกเด้อ
เอ้ย ของแม่ 3,000 <laughs> ยังบ่เบิดเด้อแม่เอ้ย ว่าตกใจลูกได้
ขอบใจ ขอบใจ ซื้อซอย
โดย ซื้อซอย ลูกฝากไปก่อนเด้อ จักหน่อยลูกกลับมาเอา
เออ อย่าลืมเลยเด้อ
โดย ลูกย่างไปทางหน้าก่อน ไปพี่น้องเอ้ย ป้า ผักสาดก็งาม ปลูกเองบ่แม่นี่นะ ซื้อบ่
เจ้าปลูกเองอยู่ดอนนี้แหละ
โอ้ มัดบักใหญ่ ขายมัดได้ไหนแม่นี่นะ
มัดละ 5,000
มัดละ 5,000 กีบ โถ พี่น้องเอ้ย ซ้ำสิกินเนาะ 5,000 กีบ
หลายๆ
<laughs> เออ เดี๋ยวไปเลาะก็ได้แม่เด้อ ตลาดเช้าเมืองเซโปน พริกหมากพาย เผือกมันนะ ไปเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เลาะเบิ่งร้านข้าวร้านน้ำก่อนเนาะ นี่แหละพี่น้องบรรยากาศของมื้อนี้ <laughs> โอ้ เป็นแบบนี้ก็คักแล้วสาวพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศ เวลาเราทำงานหรือว่าเราถ่ายคลิปก็ โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่ฮ้อนเนาะ เมื่อวานนี่ ป้า เหื่อไหลไคย้อยเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ โธ่ มีแต่ผักแต่หญ้าเนาะ <laughs> ไปซะพี่น้องเอ้ย ไปหาเลาะซื้อข้าวก่อน ข้าวสาร อาหารที่บ่าวบุญเคยซื้อพู้นแหละ นี่ฮอดร้านข้าวแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ร้านข้าวสาร ร้านข้าวเปลือก <laughs> สบายดีเด้อแม่ค้าเด้อ ร้านข้าวสาร โอ้ เพิ่นเฮ็ดเป็นถุงน้อยๆ ขายก็มีบาดนี้เนาะ ก่อนมา
ระเบิดเขาออกเวียกแล้วเขาเอาเป็นถุงนั่นน่ะ
หน่วยเก็บกู้เพิ่นระเบิด หน่วยเก็บกู้ระเบิด พี่น้องเอ้ย บ่แม่น <laughs> บ่ระเบิด หน่วยเก็บกู้ระเบิดเพิ่นออกเวียกออกงานน่ะ เวลาไปนอนค้างคืนเนาะ เพิ่นก็สิมาซื้อไว้ ส่ำนี้จักโลเด้เนาะ ถุงหนึ่งนี่เนาะ
12 โล 13 โล
อ๋อ
12 ก็มี 13 ก็มี
โดย โดย ปกติบ่าวบุญก็บ่ได้เห็นมาแต่มาร้านเพิ่นแล้วก็เทื่อมีแต่สอบใหญ่เนาะ
แม่นละ
มาเรานี่เพิ่นเปลี่ยนแปลง เฮ็ดเป็นถุงย่อย เพิ่นมาซื้อข้าวซื้อน้ำพี่น้องเอ้ย ซื้อข้าวมาสู่ลูกสู่เต้ากินบ่
เจ้า
อยู่บ้านใดเจ้าน่ะ
นาลมนี่
บ้านนาลง
นาลมนี่
นาลม มาตลาดแต่เช้าเนาะ
จ้า บ่มีข้าวกิน
บ่มีข้าวกิน
จ้า
เลยมาซื้อข้าวให้ลูก
บ่ บ่มีข้าวกินซื้อ
โดย โดย พี่น้องเอ้ย คือสาวนางเมื่อวานแหละเนาะ เพิ่นมาซื้อข้าว 2 กิโลว่าซั่นเนาะ
แปดคนก็ได้ โล 5
โลหนึ่ง 15,000 ข้าวพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเจ้าละโลละ 20 กับ 22
ข้าวเจ้าโลละ 20 กับ 22 เป็นเงินบาทกันเนาะ บาทนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ 20 กว่าบาทพุ่นเด้เนาะ ข้าวเหนียวโลหนึ่ง20 กว่าบาท บ่20 บาทก็10,000เนาะ มัน20 กว่าบาทพี่น้องเอ้ย ขายดีบ่เอ้ยแต่มื้อนี้ช่วงนี้ขายดีอยู่เนาะ
ขายดีอยู่
ปกติมาเห็นแต่แม่เพิ่นเนาะ
อ้าวตาเฮียเฮีย
<laughs> ปกติมาเห็นแต่แม่เพิ่นขายพี่น้องเอ้ย
ค่ะอันนี้บ่ค่อยได้ลง
บ่ค่อยได้ลงเนาะ
เฮือนเลี้ยงหมู
โอ้เลี้ยงหมู เลี้ยงหมูขาย
เอา150,000อันไหน150,000กระสอบเอ้าเจ้าก็
กระสอบหนึ่ง150,000ได้เนาะ
10 โล150,000อันนี้180,000
10 โล150,000ก็โลละ15,000 150,000ก็ประมาณ200 กว่าบาทพี่น้องเอ้ย โอเคทางบ่าวบุญเอากระสอบหนึ่งเด้อ ซื้อกระสอบใหญ่เลยบ่าวบุญเนาะ
เอาสอบใหญ่เอาตัว 700,000หรือ750,000
โดย เอาโต700,000ก็ <laughs> เพราะว่าทาง FC เนาะ จากฝั่งไทยเพิ่นก็
เพิ่นย่อไปรถให้บ่อยู่ไสรถ
จักหน่อยก็ได้เดี๋ยวรถเพิ่นมา
อ่า
<laughs> FC ฝั่งไทยเพิ่นโอนมา1,100พี่น้องเอ้ย1,100ก็บ่ฮอด700,000ซ้ำเนาะ
1,100บ่ฮอด
<laughs> ทั้งห้านอะไร1,100เท่าใดเอื้อย
เออ ส่วนหลายเพิ่นบ่เอาเงินบาทเพิ่นเอาแต่เงินกีบเพราะว่าเรตมันบ่อยู่หม้องเก่านะมันขึ้นมันลงตลอด
อ๋อ มันบ่อยู่คือเก่า ขึ้นๆลงๆเนาะ
แม่น
อ้าวสบายดีพี่น้องเอ้ย
เฮาละหมุนน่ะเฮาเงินกีบมันสบาย
โดย บ่เป็นหยังบ่บุญสิได้ ตื่มให้เพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเราสิซื้อ เพิ่นขายเป็นกระสอบหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะกระสอบใหญ่เราสิแกะออกก็พอกระเทินเนาะ สิมาหยิบใหม่ก็บ่ได้
แม่นล่ะ
<laughs> เดี๋ยวบุญซื้อตื่มให้เพิ่นเลยเนาะก็พันหน่อยๆแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า ตอนวุ้นลงมาตั้งแต่ เซโนน่ะวุ้นถามเบรกอะ640,000กีบเนาะต่อ1,000 บาทพี่น้องเอ้ย แต่นี่เพิ่นขาย700,000วุ้นเติมให้อยู่ประมาณ60หรือ70,000ประมาณนี้เนาะ ประมาณ100 กว่าบาทเนาะบ่เป็นหยังช่วยกันพี่น้องเอ้ย <laughs> โดย โอเคบุญก็สิได้จ่ายเงินก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สอบหนึ่ง700,000นึงเนาะ
โดยแม่นละ
บ่รู้บ่รู้เนาะ เลย
จะได้รถมาแล้วเอาขึ้น
เดี๋ยวเราจะนั่งได้เดี๋ยวรถ
นี่เป็นไงลูก
เจ็ดเนาะ คือตัว 750,000 นี่มันต่างกันบ่ไหน
มันเป็นข้าวคัดเด้ มันอ่อน มันอันนี้ แต่ว่าตัวนี้ก็พอกินอยู่ แต่มันหมดอ่อนนะ มันจะอ่อนมากเลย
เอาตัวนี้ก็ได้เนาะ
ตัวนี้ก็พอกินอยู่ ให้เฮาก็กินข้าวลูกคือกันนะ
มาเป็นลูกค้าประจำอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ละเทื่อนี่ก็มาก็ยังซื้อนำแม่เพิ่น ที่ว่าโอนเงินให้ เพิ่นจ่ายเงินให้
อ๋อ
จ่ายเป็นตังค์เนาะ
มาถอนเงินนำเพิ่นนะ
เออ มาถอนเงินนำเพิ่น เราเจอตู้ ATM กดบ่ได้เลยเนาะ
อันนี้ถอนนี่ก็ได้อะ
ร้านค้าประจำเซโปนพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังบ่ทัน แต่วันนี้ก็ทีมงานจะได้เดินขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางขึ้นมามื้อนี้
บ่อยากถือ
คืนก็เป็นงานวันเกิดบ่าวเตียง มาเนาะ ร่วมงานนำเพิ่นซ้ำพี่น้องเอ้ย และมามื้อนี้จะได้หาซื้อเค้กให้มื้อแรกพี่น้องเอ้ยเนาะ พอได้ใช้เพิ่นเนาะ เค้กตำลังก็ได้พี่น้องเอ้ย ของทางวินบ่าวเตียงก็เดินทางมาก่อน
บ่ไปเอาเงินนำเขา เงินเขาตอนแรกตัวเอง ตัวเองโอนไปเกี่ยง
โอเค สักพี่น้องเอ้ย รอถ่ายทางบ่าวเตียงกันแป๊บหนึ่งเนาะ หาซื้อของมาตอบนิดหน่อยก่อนเนาะ นี่ก็น้องตุ้นย่อเสาแล้ว เราก็จับพี่น้องเอ้ย ของน้องว่าน 7 โมงเนาะ ไปยัง
ถ้าเดี๋ยวนี้มันเป็นระบบใหม่
เลย บ้านเนาะ
ตะกี้โอ้ มันปัดเนาะ มันให้แต่มือ
อัปเดตใหม่เนี่ยเลย
เขาจะใหญ่มันจะเป็นไหน
สิได้จบคลิปลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ แล้วก็วุ้นสิได้เดินทางไปบ้านของคุณเนาะ แล้วก็ขอบคุณเนาะ ทางผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งไทยที่ได้มอบหมายให้บุญนี้เนาะ ซื้อข้าวสารให้น้องนางเนาะ จากคนเบิ่งชมคลิปของบุญว่านี่ก็ ต้นนะนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ซื้อข้าวมายามแลงสู่น้องกินว่าซั่น 2 กิโล บ่ได้กุ้มแลงว่าซั่นเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่คิดเห็นน้องนางเพิ่นเนาะ สงสาร ซื้อ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่มี ปรารถนาสิ่งใด ขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเจ้า เอาเนาะ เรื่องให้แสง ครอบครัวจงมีความสุขความเจริญ กายสบายใจ สุขคนในครอบครัวเจ้าเนาะ คลิปนี้ก่ พี่น้องเนาะ ว่า
เอาเนี่ย